น่ลูกเอ้พอเอิดมาห่วงกันนะพอว่าพอตีแบงมุ่นแบงมั่งกันปลูกไอ้เต้าได้เลยเนี่มันคือดีแหละจพอยอยู่ในสวนซ้ำไหนนะมาว่าไปพ่อไอ่แบงไห้ลูกไอ้เต้านะมุ่นมั่งกะไดแดงกับเบ้าเออเกวเอาพ่อ่นได้กอยู่เดียวเเดีอย่างไก้เพ่นเบ้ากน ดินเน่าอ kind of um, kind of ีหนาะแดดเพราะไมเห็ลูกหลายเด้อบ่เนี่บักลูกแท่หลายเนี่ยไอตัวมันตัวไหมันสัมนัสนิ่เนาะโอ้กะเบิ้งเนี้ยนี่ะขี้สวนน่อพ่อไปเส็บางี้เอาี้เห็มันพเดียวู่กมีลูกพีผัวูกเอาน้ามูน้ำผัวก็ได้ นี่นี่อเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เอาผัวแล้วก็เอาบู้น้ำผัวซะบังหุนมันแน่เดี๋ยวบังเสภาบมันแน่ที่สวนพอใส่มันโอ้เป็นลูกกกสิบแตกพูดจะบอกให้สิบังพอย้ำนั่นที่สวนถือหายยู่หายกินได้เนาะซิบไร่ดีห้บักเดียวแตงโมคือบ่าห้มันแน่มังเสภาบ้านแน่มันก็เดียวผัวไปว้่มันก็เดเอามู้นบังของผัวรตัวเอาผัวกะไรไม่ยังเอาผัวขี่เราขี่ยา ขายชีแตกเรนหน่อยมันก็้บ๊มีจิตัวนจิตตัวมาได้บ่เป็นอยังเจ้าหน้าที่จะเอาบองซอยข่อยว่าเอาให้ข่อยเจ้าถืว่าให้แตงโมแตงโมจังจไหนเจ้าพื้นเอื้อยเขาก็เอื้อยก็ต้องได้แหมข่อยหาได้อยู่แล้วเจ้าหายไ่ใส่น่ะเสีย้ายังคนไม่ใส่อยู่เอาให้มันน่ะเจ้าตรวมันตรวจมันดิบน้อยมาให้จีดได้หาได้หลายคนอีกบักยักษ์อ่ะน้อยๆแม่นเอาให้กับซ้ำเอาทิมมือซื้อตัวหนึ่ง thì mình thì phê như này, cái tảng à, này mình ăn cái nhát, nó né, nó ngoang cái này, tụi nó, mình cứ hao chỗ bằng nhát, ít tép mua, ao hay mình tý, cái gì, ăn mình chắc gì đây, có đây, này, có phù, có mùng là, ai, <laughs> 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 เมื่อนีออกหน้าออกตาเกินไปแล้วนะหน้าที่จะซรอยว่าให้พ่อว้าวบางแห่เฮ้าชิ่ว่าห้น้องให้น้องเงือกไหลพวกหลวงกูน่ะกูไอ้เพลก็ได้เอถือม่าเฉียงออกจังสิบ่ได้เอ้าเาพวกไว้เพลก็ได้กูอยากจะอยู่พ่อสามไหนเน่ะอยู่พ่อสามดหนพ่อสามไหนเหระ ลูกก <Si ูเปลูกเคยอย้มาหาเถียงลูกเคยกับลูกคือเขาตัวไม่อีนี่หรือมะนี่ว่าเถียงเองใงเดี๋ยวนี้ไม่บอกตอนนี้กับซ้ำลูกตัวเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้เลี้ยงผู้หาอยู่หากินยืนยันที่องคุ้งกูไหว่แพ้กันเลยปั้นให้บังยักมันก็เฮ็ดยักษ์มาได้มันค่อยเป็นค่อยไปออกมาแล้วไหมเอาให้แตงโมต่อไปแตงโมมันเป็นลูกสาวล่ะบังยักมันก็อยู่น้ำ น้องมันคือเขามันก็เลี้ยงบ่เฮ็ดกับบ่เฮ็ดบ่หายกับบ่หายวิจัดการเองออวุ้ยนอมอยู่แล้วแต่งงบอะอุ้ยจัดการเองอืมอดดื้อเจ้าจัดการอีหยังจัดการหยังคอยถามมาดูวยตกลงว่าได้หรือบ่ได้อีหยังตกลงพ่อหาบ่สิหายยังหาแต่บักยัดเัินแล้ว ขึ้นไปก่อนขอย้าง่งขึ้นไว้ก่อนขอยคาใจว่าจะเป็นอย่างคือมาสูนแทนข่อยเนี่ยน้องข่อยได้หน,น,น,น่ะ<า>ก็<า>น้องเจ้าอะล่ะข่อยคิดดีแล้วเป็นอย่างคืออยากหายแต่แตงโมแตงโมเฮ้าก็ากห,าหาได้ <S <S อีแตงโมกับพ่อไม่ผู้ใดมันก็มีผู้ใดจะน้อยมันก็เอาผัวเน่โอ้ยมึงบอกข้าใจเนาะขาเกิดมันบ่เอาล่ะ เรื่องของมนันมันจะเอาบ่าเอาเจ้าคุณจะมาศูนย์คืนแบบมันของพ่อข่อยแม่ข่ายให้ผู้ใหญ่เรื่อง,องเ,ออเล่ามัต้องมาศูนย์แทนบมเสียกูเลยช่สยเสียใจนักเกิดไปขายทีมเมดน่ะอีแตงโมเป็นคนดีเนาะมันบ่นขายสิ่งขายของมุนมังกินดอกบมเสียกูตี ไอ้แตงโมมันกระตกมาหากูเมียกูคือกันม,มาเอ้มมาหนีจากนีมาหนีจากนีไปหันกูจ้องมึงรู้จักซะบ้าง,างมึงอ่านไว้พอเท่าแบบนี้กู เองไอมีปัญห่าหนังอืม <c oughs> เอ๊ะขึ้นไงฮะไม่ยหรอมึงไหนใครคิดว่าเจ้าเชียเ่ยอ่อยมันยักมีแล้วส่วนแมนมดโอ้นี่เลยบ,บ่เออแม้มันเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย้ผมมอยูน่นี่จกไลประมาณจะแต่ไล่แต่บ่เป็นซีฟคูนาอืมเอาเพื่อนตักตายไว้เจ้ามาตักไว้บ่บ่านาไ,ไม่อย่างไรไม่อย่างไร ลูกเขยจองแล้วเอาว่าใั่บอกยันบอกเขาจักเลี้ยวในช่วงนี้ไยันกว่าน่ะมันมาเนียมั้ยไอ้ไงเออเนี่ยเออเออนี่เนี่ยวางไว้บอกยักแล้วนะมึงนี่นะนี่ล่ะบุญสุมบั่ิบุญสมบัติปวดแล้วจัดไปนี่จจัดการได้เลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออจัดการมาเลยเออบุญสุมกัติเลยปวดแล้ว อ้ล้งจีอ้ล้งจีโค้โทรมาวาเนี่ยสายใจกูไน้องซีได้ยินหรือเปลาไ้ไปจองไว้แล้วบ่มีไผกล้าเฮี้แม่นบ่เป็นความฝันของน้องอยู่แล้วไอ้เฮ็ดให้ทําให้ได้สุอย่างแม่นบ่แม่นจะไปปักอีหยังไปเนี่ยฮะจะเฮ็ดหยังฮะจะเฮ็ดอีหยังเนี่ย เอียงโอ้นี่ใส่บอดีเอาป้าไปปักไว้ตะปักกลัวฝากที่ยัางไม่อยากปั่นแม่น้ำเอียงแม่น้ำอย่างยังปักจองดก็ได้มันจะมีปัญหาบ่ปักจองก็ได้โอ้โหให้เต็มสิ้เลยวะพ่อคูยได้เนี่ยฮะก็พ่อมึงบ่แม่นพ่อกูมึงก็สัวแหละโอ้นี่ใส่แบบนี้ผมต้องย่นมือกลัวเบค่อยๆเบาเอ้ยไปไปใส่กันไปเลย กลับไปเลยกับไปไกลเลยกับไปลอยอะไรไปมันจะมายืดน้าพอล่อเดยวว่าวาไปเด้เยวาเด้อเออไช่กับไปเลยไสิงดไปไปไปนีไหมลูกครอบครัวแบบน่กูก็ไ่อยากดูลกันเลยเว้ยไปสิอยากยู่แล้วไปเอียงนี่ใส่แบบนี้ช่วๆแบบนี้น่ะไปหนีเอาไปไกลๆไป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 น้ำเลยไ่ไปยังเอากับไปเาไม่เคยเนาะไปไปที่หลักเขาไปเลยไปไกลๆยอถ่าย ไอ้เคยไม่ใสิไปอิรีบะไปตัวบอยู่ห่าที่แตกไอ้ก็ค่อยๆบอน้ำเอื้อยก็ได้ไปไปหาเอื้อยบอเอาไอ้ต้องไปตัวตัวสั่นอันนี้ล่ะหักไอ้ก็ไปน้ำตีล่ะเาก็ไปเ้าไปไปหาสร้างเนื้อสร้างตัวคนเกิดมาบ่มีอย่างมันบ่มีเฮียนมีเหลราเขาออกมานั่มอกนี่แต่โตหล่อนจอนเขาก็ไปเริ่มสร้างตัวเขาก็ไปถอด เสียถอดผาทิม<ะ>แมงทุกอย่างเริ่มจนไม่ก็ได้ถอดถอดเริ่มต้นอ๋อเริ่มจากมือเขาออกแก่้งเพราะท้องแม่เขาบอกว่ามีอย่างเขาไปเริ่มจนไม่ได้ปวดเมื่อยตามร่างกายกินเขาบ่ชแซบนอนบ่หลับย่าสลืมใส่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาดีทิพย์เด้อ ยาสุขภาพดีย่าลืมอาหารเสริมตาดีทิพเดอ้อ